สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายซูซูกิบางบัวทองนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ ทีมของเราก็มีส่งมอบรถ สาม คันนะคะ ในช่วงเช้านี้ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยค่ะ คันแรกนะคะจะเป็นสีพาสเทลนะคะ สีฟ้าค่ะ คันนี้นะคะ เซลล์ที่ดูแลก็คือน้องโบวี่ค่ะ จะนำรถไปส่งลูกค้าที่จังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ก็กำลังไปนะคะ คันนี้แต่งจัดเต็มมากเลยค่ะ ล้อแม็กแต่งยังหล่อเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะ มาดูคันที่สองเลยจ้า คันนี้นะคะเป็นรุ่น จี แอล Plus ค่ะ สีเขียวพาสเทล เซลล์ที่ดูแลก็คือเซลล์น้องหญิงนะคะ น้องกำลังนำรถไปส่งลูกค้าที่จังหวัดระยองค่ะ นี่เลยออกรถได้ทั่วประเทศไทยนะคะ ส่วนคันนี้ของพี่เจี๊ยบเองนะคะ ลูกค้ามารับรถเองที่โชว์รูมค่ะ เป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ สีเทาแต่งจัดเต็มเหมือนกันเลยนะคะ คันนี้น้องโบของพี่เจี๊ยบนะคะ ถูกใจมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรติดต่อทีมงานเราได้เลยนะคะ